มามา
มาเห็นมากัดเลย
โอ้ย
ระวังระวังให้นั่นนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆอ่ะหลังจากงานสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ก็เราก็เริ่มทานข้าวกันนะคะ ดูกับข้าวก่อนนะคะ สุดยอด สวัสดีค่ะแม่แม่พี่พี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากความคิดถึงให้คนไทยทั่วโลก
ค่ะ เห็นไหมคะนี่
ขอให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ
ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ โอเค โอ้สวยมาก สวยมาก สวยมาก นะคะ
เอาอะไรอ่ะ
หมดโควิดเมื่อไหร่แล้วก็ welcome to Thailand นะคะ
โอเค สุดยอด
เจ้าเจ้าเขาสวย
นะคะ อ่ะไป อ้าวมาเจอสุดหล่อ กินอะไรเจอสุดหล่อมาเจอสุดหล่อ ตามภาพเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
งานเสร็จแล้วก็ทานข้าวกันนะคะ ม่วนม่วนม่วนซื่นโฮเซล อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ ปลาปากกระเทียมพริกไทยก็อร่อย
กับข้าวน่าทานทั้งนั้นเลย ที่อื่นไม่มีนอกจากเมืองไทย ออกกล้องหน่อยค่ะ ออกกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้แล้วค่ะ
ไปไปโชคดีโชคดี
เออวันไหนนะมีโอกาส
วันพุธนะวันพุธนะแบบ
เหรอได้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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ดูกับข้าวเมืองไทยค่ะ น่าทานไหม โทษนะคะ โทษนะคะ โอเค
แล้วนี่ก็มากลับ ขนมมาแล้ว ขนมอุ้ย เขา วี ไอ พี
โชว์กล้องหน่อย
อร่อยมากครับ อร่อยมาก
very very เลยไหม กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
มาอีกแล้วเจออีกแล้ว
แก่ใจ
นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศโอ้สุดยอดเลย
เฮฮาเลยเนาะ
เห็นไหมคะ ตามภาพเลยแบนดู
ภาพเลย
อยากจะมาอยากจะทราบว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนนะคะ inbox เข้ามาถามได้เลย
ใช่ เชิญมาได้เลยค่ะ อ๋อบางแค
เฮ้ยนี่นี่น้ำน้ำพริกเหรอ
อยู่ริมคลองบางไผ่ค่ะ
ไม่เออต้องมีเอาน้ำพริกมาใส่
เออสุดยอดเลย
อยู่ไหนวะน้ำพริกอะ
เอานั่งสักทีสิจะกินก็นั่งสักที
ไม่ก็จะไปเอาผักเนี่ยก็ไม่เห็นมี
ตู้ยาอสสนะคะอสสสิริเกษมสองนะคะทำบุญค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะจ๊ะเลี้ยง
แล้วพาไปไหนล่ะ จ้า
เออ
ผู้สูงอายุค่ะ
Happy
เอ
Christmas นะคะ and Happy New Year ค่ะ
อ สุดยอด
Merry Christmas อะไรคะ อ้าวเขายกไปแล้วค่ะ
ยกไปแล้วค่ะ
ทานกันให้อิ่มนะจ๊ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
แต่ไม่สวีดันนะคะ